สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่วัดทุ่งทองนะครับ เพื่อที่จะมาร่วมพิธี ทำบุญ ทักษิณานุปทานหลวงสมเด็จพระอาจารย์โตพรหมรังสีนะครับ เดี๋ยวเราไป
กมสเนวสุธารุนันตังเมตังปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิโกกิตคาคมติหันทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังปุริมา รวันตังอิทธิปิสังขตมโนจิตวามุนินโทตันเต สาภวตุเตชยมังคลานิกันตวานการธมุทรังอิวคาปินิยาจินจายตุตวจนังชนกายมาเชสันเตนะโสภวิธินาจิตวามุนินโทตันเตนะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทานิโรติตมนังอติอันทโพตังปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจคังวิพุตตังมเหติงอุเตนะเถระพุจเกนะธมาปยันโตอิตุปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาอธิติพุทธเกนะสุทันตหัตถังพระมังวิสุทธิจุติเมธิปตามิทานังญาณาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาอันตคาถายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมทันเทียหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโม ขังสุขังอธิกามยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพพปานินางโกเรตวาปาร มิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวันธโนเอวังตวังวิชโยโหหิจยาสุจยมังคะเรอปราทิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตวานรพันตเต ปทากิเน โหตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเต
ครับ สำหรับพิธีสงฆ์นะครับก็ได้รับความเมตตา นะครับจากพระครูธรรมมาธรนะครับดรเอล สุธรรมปาโดนะครับนายกสมาคม ผู้สื่อข่าวนะครับผู้อำนวยการ สถานีพระพุทธศาสนานะครับประจำจังหวัดพิษณุโลกนะครับท่านได้ให้ความเมตตา ท่านเดินทางตั้งแต่เมื่อคืนนะอยากมาร่วมงานกับที่วัดทุ่งทองของเรานะครับต้องกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ แล้วรวมไปถึงพระเถรานุเถระทุกรูปทุกองค์ด้วยความเคารพอย่างยิ่งครับ ลำดับต่อจากนี้ไปนะครับจะได้นำท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายนะครับได้ กล่าวคำถวาย ต่างๆนะครับผมจะรวมไว้หมดเลยในนี้นะครับ กล่าวคำถวายที่ก่อนนะครับหลังจากนั้นจะได้ลงพระไปยังศาลาพร้อมใจนะครับ ฉันภัตตาหารเพลนะครับและเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้ รับประทานอาหารร่วมกันนะครับก่อนที่จะได้กล่าวคำถวาย นะครับได้ตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับเพื่อเป็นการนอบน้อมพระรัตนตรัยนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมยังภันเต ภัตตานิ ติจีวรานิ ปังสกุลจีวรานิ ปัจจยทานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ ติจีวรานิ ปังสกุลจีวรานิ ปัจจยทานิ สัพพะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ผ้าไตร ผ้าบังสุกุล จีวร ปัจจัย กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร ผ้าไตร ผ้าบังสุกุล จีวร ปัจจัย กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญสาธุ ครับนะ ลำดับต่อจากนี้ไปนะครับนะเพื่อเป็นเกียรติ นะครับนะ อันดับแรกนะครับจะเป็นการถวายพระไตรก่อนนะครับจะได้เรียนเชิญตัวแทนท่านผู้มีเกียรติ นะครับได้ถวายพระไตรนะครับท่านแรกนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ หม่อมหลวงสกุลนราบุญครับ ท่านที่สองนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านนายอำเภอนครปฐมซื่อครับนายอำเภออำเภอหนองบัวของเรานะครับท่านที่สามนะครับพันตำรวจเอกพีรศักดิ์สุทธิสวัสดิ์นะครับผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ของเรานะครับท่านที่สี่นะครับอาจารย์ใหญ่สุนัขบัญชร ท่านที่ห้าครับท่านผอ.สินชัยปลื้มระบลนะครับจากฝนหลวงนะครับผู้ผู้แทนหน่วยงานฝนหลวง ท่านที่หกครับคุณณัฐพงศ์สถานุพันธ์นะครับผู้จัดการบริษัทสหภาพเศรษฐกิจจำกัด นะครับท่านที่เจ็ดนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณสวัยพิกุลศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตำบลทุ่งทองท่านที่แปดนะครับอาจารย์อภิวัฒน์ครับท่านที่เก้านะครับอาจารย์นานาพรหมยานนะครับและ ท่านที่สิบนะครับคุณมนัสนัน นะครับนกแก้วนำโชคนะครับเรียนเชิญทั้งสิบท่านครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนับหนึ่งสามต้องถวายพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับ หนึ่ง สองสามถวายพร้อมกันครับ สาธุ ลุกกลับที่เก่าเลย
ครับและในลำดับต่อไปนะครับถวายสังฆทานนะครับ ทั้งสิบท่าน นะครับ ท่านแรกนะครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณธนดลนะครับฉัตรทอง นะครับท่านที่สองคุณ ดลพรนะครับสมสกุลการ นะครับท่านที่สามนะครับคุณละไมชมพู่ท่านที่สี่นะครับคุณธัญพัฒน์ โพอาศัยนะครับท่านที่ห้านะครับ คุณ ภูมิรันนะครับหิรันเชษฐ์พิพัฒน์ นะครับท่านที่หกนะครับคุณพีท นะครับท่านที่เจ็ดคุณวันนะครับคุณหนูวันนะครับท่านที่แปดคุณวิภาท่านที่เก้าคุณวรวิทย์นะครับหรือคุณปอนะครับท่านที่สิบนะครับคุณยายบุญชู เรียนเชิญครับ
น้องเขาชื่ออะไรนะมะลิ ละไมละไมเออพี่จำไปแล้ว จำเป็นมะลิละไม ไม่ต้องนั่งก็ได้ ไม่ต้องนั่งก็ได้
เข่าไม่ดีไม่ต้องนั่งครับยืนได้ครับยืนได้ไม่ต้องย่อไม่ต้องย่อเดี๋ยวเข่าเสียครับไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลยืนเฉยๆได้ครับ
ครับนะก็มีส่วนร่วมนะทั้งทางท้องถิ่น
เออโอเคโอเคโหขอบคุณมากครับอืม
นะครับแล้วก็ ทางแขกผู้มาเยือนนะครับจาก
ครับผม
สายต่างๆนะครับต้องกราบขอบพระคุณ
ไม่ต้องนั่งนะไม่ต้องไม่ต้องลงกับพื้น <laughs> เดี๋ยวเข่าเสีย
เป็นอย่างสูงเลยนะครับนะ มาแล้วได้บุญด้วยกันเนาะได้บุญด้วยกัน นะครับถือว่าเป็นตัวแทนนะครับนะเวลา ที่ ตัวแทนได้ถวายนะครับได้อนุโมทนานะครับเราก็สาธุพร้อมกันนะครับ ครับถ้าพร้อมแล้วถวายเลยครับ สาธุ ครับในชุดต่อไปนะครับเป็นการถวายปัจจัยดอกไม้นะครับ ท่านแรกนะครับท่านผู้ใหญ่สุภชัยนิเวศสุคตินะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง นะครับบ้านทุ่งทองของเรานะครับท่านที่สองนะครับผู้ใหญ่สมหวังแสงแสงทองดี นะครับท่านให้ความร่วมมือกับวัดด้วยดีเสมอมานะครับท่านที่สามนะครับผู้ใหญ่วันเพ็ญคำดาครับ ท่านที่สี่ครับผู้ใหญ่สมคิดสีเขียวครับ ท่านที่ห้านะครับผู้ใหญ่จารุวรรณคงนภา ท่านที่หกนะครับสารวัตรสมชาย หานวังม่วง ท่านที่เจ็ดนะครับพันเอกสุเมธบัวโฉมนะครับท่านที่แปดนะครับผู้ช่วยทิพวรรณ ก้อนเพชรนะครับท่านที่เก้านะครับผู้ช่วยรั่นทม พันสำโรงนะครับผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยนะฮะท่านที่สิบนะครับคุณสมนึกเศรษฐกิจนะครับเรียนเชิญทั้งสิบท่านครับ ครับนะก่อนที่จะได้กรวดน้ำรับพรนะครับนะ จะได้นิมนต์พระคุณเจ้าได้ได้สัมโมทนียกถา นะครับเนื่องในงานวันนี้นะครับให้กับท่านผู้มีเกียรติ ได้รับทราบ
โยมจะได้ เตรียมที่กรวดน้ำ ก่อนที่จะได้ให้พรเป็นภาษาบาลี อาตมาภาพในนามของคณะสงฆ์ โดยมีท่านเจ้าวาดวัดทุ่งทองเป็นต้น จะได้กล่าวสัมโมทนียกถา อนุโมทนาบุญญาติโยม ตั้งแต่ ผู้ที่เป็นเจ้าภาพหลักที่เป็นประธานในพิธี ข้าราชการและญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้เดินทางมา ร่วม เป็นวันสำคัญ ครบรอบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบสามปี หนึ่งห้าสาม ที่ หลวงพ่อสมเด็จพระพุทธาจารย์ ได้ประกาศ อานุภาพของพระพุทธเจ้า ลงในวัตถุมงคล ที่คนทั่วไป ทั่วโลกรู้จักว่าพระสมเด็จ เป็นต้นแบบ ของสายเกจิ ที่ปูบรรทัดฐาน ให้พระศาสนานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองสืบทอดต่อกันมา จนเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก เมื่อ ผู้รู้ได้เข้าถึง ก็จะได้นำสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ไป สักการะบูชา เป็นเครื่องเชิดชูเกียรติ ของชีวิตและวงศ์ตระกูล ในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะด้านทำมาค้าขาย แคล้วคลาดอยู่คง อยู่คงกระพัน รวมถึงกำลังพุทธคุณ ดึงมาซึ่งความ สมบูรณ์ในชีวิต ไม่ว่าจะหน้าที่การงานส่วนราชการทหารตำรวจ พ่อค้าประชาชน ล้วนแล้วแต่ถ้ามีพุทธคุณ หลวงพ่อสมเด็จ ติดตัวไป ก็จะนำความสำเร็จมาสู่ชีวิต ได้เลื่อนยศ เลื่อนฐานะเลื่อนตำแหน่ง รวมถึงเลื่อนฐานะจากความยากจนไปสู่ความสมบูรณ์ ทำมาค้าขายประสบความสำเร็จ นั่นคือกำลังของ อานุภาพพระพุทธเจ้า ที่ทุกคนสามารถนำติดตัวไปได้ทุกที่ทั่วโลก จึงเป็นสิ่งที่ญาติโยมท่านทุกคน จะได้ระลึกนึกถึงว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ ไม่ใช่สิ่งที่งมงาย ไม่ใช่เดรัจฉาน ตรงกันข้ามกับนักวิชาเกินที่ด้อยค่า กลับกลายเป็นเดรัจฉานแทน โบราณท่านทำมาดีแล้วเราก็รักษาถือสืบทอดต่อกันไป โยมรู้ไหมว่า บางองค์นี่นะที่คนต้องการบางบางองค์สมเด็จบางองค์ มีโลมีมูลค่าเป็นร้อยล้าน คนเขารู้จริง มันมีอยู่ในโลกนี้ คนที่เขาเข้าถึง มีอยู่ในโลกนี้ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะด้อยค่าภูมิปัญญาของคนโบราณโดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระอรหันต์ พระอริยสาวก ที่ท่านหาวิธีการประกาศอานุภาพของพระพุทธเจ้าหลากหลายวิธี ไม่ว่าจะสายเกจิที่ทำเป็นวัตถุมงคล เป็นเรื่องอัศจรรย์ คำสวดที่เป็นชื่อของพระพุทธเจ้าและคำสรรเสริญของพระพุทธเจ้าเนี่ย สวดลงน้ำน้ำก็ศักดิ์สิทธิ์ สวดลงดินดินก็ศักดิ์สิทธิ์สวดลงไม้ไม้ศักดิ์สิทธิ์สวดลงเหล็กเหล็กศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์ทุกเรื่องสวดในป่าเทวดาก็คุ้มครองนี่คืออานุภาพของพระพุทธเจ้า ไฟก็ไม่ไหม้ ศาสตราวุธทั้งหลายก็ทำอันตรายไม่ได้รวมถึง สัตว์ที่มีพิษเรียกว่าอสรพิษทั้งหลายก็ทำร้ายอะไรไม่ได้ นั่นหมายถึงวัตถุมงคลที่ติดตัวไปที่มีอานุภาพ ยกเว้นไม่มีอานุภาพ ต่างคนต่างทำแล้วก็เข้าไม่ถึง ดังนั้นโบราณจึงเลือก วัสดุที่จะทำเวลาที่จะทำ เลิกผานาทีเนี่ยมีคุณค่าต่อความเปลี่ยนแปลงต่อพลังงานทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้ เพราะฉะนั้นก็วันนี้เป็นการประกาศ อานุภาพในสายของ หลวงพ่อสมเด็จโตหนึ่งร้อยห้าสิบสามปี ที่เราจะได้ เจริญรอยตามหลวงพ่อสมเด็จ ประกาศในสายของวัตถุมงคลประกาศในสายการศึกษาประกาศประกาศในสายของ การปฏิบัติมันมีหลายสายอยู่ แต่ละสายนั้นก็มีอานุภาพที่ต่างกัน สายเรียนหนังสือก็ได้สติปัญญาสายปฏิบัติก็ได้บรรลุธรรมไปสายนี้ก็เป็นพื้นฐานในการเข้าไปสู่ความเป็นอริยบุคคล เพราะโยมต้องรู้ว่าผู้ที่จะทำวัตถุมงคลได้เนี่ยจิตใจต้อง ก็พอสมควรโยมไม่ใช่สเปซสปาใครก็ทำได้ไม่ใช่ ไม่ใช่มีเครื่องปั๊มแล้วก็ปั๊มไปเรื่อยไม่ใช่โยมต้องเข้าถึง ถ้าพูดถึง อริยบุคคลก็ต้องขั้นอริยบุคคลคือเข้ากรรมฐานในฌานใดฌานหนึ่งที่ทำวัตถุมงคลออกมาแล้วเนี่ย ประสบความสำเร็จนั่นคือบรรจุพลังงาน และมีอานุภาพของพระพุทธเจ้าอยู่ที่นั่นด้วย ในนั้นก็ขออนุโมทนาที่ญาติโยมได้เอาใจใส่และให้ความสำคัญ วัดทุ่งทองวันนี้ท่านเจ้าวาดบอกว่าใครร่วมบุญเป็นกองกองนะ เป็นกองกอง เป็นกองทุนพัฒนาวัดสร้างวัดดูแลวัดดูแลพระศาสนาท่านก็จะมอบสมเด็จให้ อย่างเป็นทางการนี้นะ แล้วก็เป็นพลังงานอันยิ่งใหญ่ที่ท่านหม่อมหลวง ได้นำ พิธีทั้งหลายพากันจัดพากันทำพากันเข้าถึง ดอกไม้ธูปเทียน ซึ่งเป็นสื่อ ถึงดวงจิตดวงวิญญาณสื่อหมู่เหล่าเทวดาทั้งหลาย ตั้งแต่ชั้นดินไปถึงชั้นฟ้า ให้มาอนุโมทนา เพิ่มเติมความ ศักดิ์สิทธิ์ และความสำเร็จสู่ชีวิต คำว่าศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมาจากคำว่า success ประสบความสำเร็จ ฝรั่งเขาไปใช้คำว่า success เนี่ยมาจากคำว่าศักดิ์สิทธิ์ประสบความสำเร็จ จากอะไรอธิษฐานอะไรประสบความสำเร็จนี่คือ success โยม เพราะฉะนั้นวันนี้ที่ญาติโยมมาก็ขอให้ญาติโยมทุกท่านทุกคนมีความศักดิ์สิทธิ์คือ success ประสบความสำเร็จทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ
นะโยมนะ อ๋อเห็นว่าจะมีถวายพระสมเด็จ ถวายพระใช่ไหม อ๋อ อันนี้คืออาจารย์ใหญ่ ชินบัญชร เจ้าของพระ สมเด็จ แต่ถวายพระเนาะ ขออนุโมทนาสาธุ พระแต่ละองค์นี้เห็นท่านเจ้าวาดมีความ กระตือรือร้นเรื่องนี้ไปประกวดสนามไหนก็ชนะทุกสนามเลยว่ากันนะ เพราะฉะนั้นโยมได้รับพระสมเด็จในวันนี้เจ้าของพระสมเด็จมาเอง ของแท้โยม แต่มูลค่าที่ให้ในวันนี้ไม่ได้ตีเป็นราคาโยมนะไม่ได้เป็นราคาโยมทำบุญก็มอบให้กับโยม ถ้าเป็นมูลค่าก็ ร้อยล้านนะโยมนะ โมทนา อาจารย์ใหญ่ ชินบัญชร ไปณโอกาสนี้ต่อไปโยมก็จะได้กรวดน้ำรับพร เป็นลำดับต่อไป ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโท ปรโสยะถา มณิโชติระโส ยะถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัต
วัน
ตรายโย สุขี ที ขายุโก ภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภะลังสัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมาขันธานุภาเวนะปิตกาตยานุภาเวนะทินาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตมยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิเมตาสัพเพเตอวมังคลาวิลาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสัตุจุปัตถวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตจะสาชยเสียทิทนังราพังโสทิภะยังสุขังวรังสิริอายุจวันโนจะโพคังมุทิจะยสวะตตวาสาจะอายุจะเทียวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเวนะสัทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสทิภวัน ตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิภาวันตุเต
สาธุ
ไหว้พระพร้อมกัน
ครับ ก่อนที่จะได้กราบลาพระรัตนตรัยนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับท่าน ที่จะ นำสิ่งต่างๆมาถวายในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพระป่าสามัคคีก็ดี นะครับจากท่านพระครูนิคมสุวรรณเขตนะครับเจ้าอาวาสวัดทุ่งทองอดีตเจ้าคณะตำบลหนองเก่าเขตหนึ่งท่านจะมารับอยู่ที่กุฏินี้เลยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็เชิญท่านนะครับรับประทานอาหารนะครับที่ศาลา พร้อมใจนะครับหลังกุฏิหลวงพ่อนี้นะครับ อันดับต่อจากนี้ไปนะครับได้ ท่านได้กราบลาพระรัตนตรัยนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
ขอโยมร่ำรวยทุกคนนะโยมนะ ประกาศข่าววันพรุ่งนี้จะมีงานทำบุญ ให้วีรบุรุษวังระจันทร์ที่สามนะมีที่วัดโพเก้าต้นญาติโยม สะดวกไปเขาไปร่วมพิธีกัน ทำบุญอุทิศให้กับบรรพบุรุษนะวัดโพเก้าต้นเวลาแปดโมงเช้าเป็นต้นไป